รถกระบะยกสูงเปิด smart cab ได้ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หกพันสองร้อย บาท บีแนะนำคันนี้เลย MITSUBISHI Triton All New Mega Cab สองจุดสี่ GLX Plus เกียร์ manual รถปีคศ สองพันสิบแปด จดใช้งานปีคศ สองพันสิบเก้า ราคาเปิดขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาเริ่มชมจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหน้า daylight ไปต่อกันที่ด้านข้างตัวรถของเราเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานจากศูนย์มิตซูบิชิไททันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวแม็ก ขนาดอยู่ที่ขอบ สิบหก นะคะ ขนาดตัวยาง สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ซุ้มล้อตีโป่งเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มีบันไดข้างใส่ให้แล้วเรียบร้อย กระจกมองข้างซ้ายขวามีไฟเลี้ยวที่หูกระจก และมาพร้อมตัวแต่งครอบโครเมียมชุบสีเงินที่หูกระจกทั้งสองข้าง ไปชมที่ด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาถึงด้านท้ายตัวรถของเรากันแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านท้ายตัวรถจะมาพร้อมตัวมือเปิดท้ายกระบะ เป็นตัวแต่งครอบโครเมียมสีเงินชุบแบบนี้นะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะกับของกระบะ ติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวด้านท้ายตัวรถฝั่งซ้ายและฝั่งขวารอยเม็ดอาร์ คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับ โอเค ไปชมที่ภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะสำหรับคันนี้ภายในจะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเบาะแคปด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะด้านหลังก็คือเบาะแคปกว้างมากๆ ใหญ่มากๆ นั่งได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาถึงคอนโซลด้านหน้าของเราก็จะมาได้โทนสีดำนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ถุงลมนิรภัย แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้า คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมตัวกุญแจเป็นกุญแจรีโมทระบบ central lock นะคะอ่ามาดูเลขไมล์กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่ารถสวยมาก ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่ หกหมื่นสามพันหกร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับเครื่องเสียงของเราสามารถเชื่อมต่อ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้และสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ ส่วนระบบแอร์ของเราก็จะเป็นระบบแอร์ manual แบบนี้เลยนะคะ ส่วนระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเอง ระบบขับเคลื่อนสองล้อตัวเกียร์หก speed นะคะ สำหรับออปชั่นภายในก็ถือว่าครบเลยนะคะ ลูกค้าในราคานี้คุ้มมากๆ เดี๋ยวไปชมที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องยนต์เดิมๆจากศูนย์มิตซูบิชิเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็คือไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใดๆมาเลยนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถยนต์นะคะ ไว้ใช้งานเครื่องเดิมๆบีแนะนำคันนี้เลย คันนี้จะมาพร้อมตัวระบบช่วยเบรกเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้าก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ รอยเม็ดอาร์ คิว ซี เดิมโรงงานที่ฝากระโปรงด้านหน้าอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น Mitsubishi Triton All New Mega Cab นะคะ สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ Plus เกียร์ Manual นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถปีคศ สองพันสิบแปด จดใช้งานปีคศ สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ราคาเปิดขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้น ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีเพิ่มเติมให้ หนึ่ง ฟรีค่าจัดค่าโอนและค่าดำเนินการให้เลยนะคะ สอง นะคะ แถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทย แถมให้ฟรี หนึ่ง ปีเต็ม และ สาม นะคะ รับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ สี่ ออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้สามารถโทรติดต่อหาบีได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนจะจากกันไปบีก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระจิกกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ